เฮ้ยมันต้องมีคนมาจีบเราเฮ้ย มีผู้หญิง มาแล้วเหรอ เรานั่งรอเธออยู่ตั้งนานนะ นี่แน่ นี่แน่ นี่ เรามีรถด้วย ว้าว มีคนมอบดอกไม้ให้เราด้วย ทุกคนเราน่าจะได้สาวกลับบ้านแล้วแหละทีนี้ โอเคเราลองมอบดอกไม้ นั่นไง มีคนทำตาม เอ้ย ดูดิ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เอิญก็จะเข้ารหัสของอาม่านะคะ เพื่อไปเล่นโหมดฟรีสไตล์นะคะ เฮ้ยทุกคนมันมีเพชร ทุกคนอาม่ามีเพชร อาม่ามีเพชร เอาเพชรมันไปสุ่มทุกคนเอ๋ย ก่อนนะ นี่นะทุกคนนะเอิญจะสุ่มของมันหมดเลยนะทุกคน นี่ หนึ่งครั้ง25เพชรวาสั้นจะสุ่มหนึ่งครั้งก่อน สุ่มหนึ่งครั้งก่อน <laughs> เฮ้ยได้ตาล่าเสย เอา สรุปได้อันนี้ <laughs> ได้6เพชร เอ้ยก็ได้เข้ามาแล้วนะคะทุกคน เราจะไปดูกันว่าจะมีใครจีบอาม่าหรือเปล่า <laughs> เข้าไปทางนี้เนาะ เฮ้ย เราต้อง รอดูนะคะว่าจะมีผู้หญิงมาจีบหรือเปล่าเนาะ เอิญจะยังไม่เข้าไปจีบนะคะทุกคน แค่ยืนอยู่ตรงนี้แหละทุกคน อายุเท่าไหร่วะสั่น17เอ้า15เอ้า ไว้มีแต่เด็กน้อย เฮ้ยเขายืนกันเป็นคู่เลยนะเนี่ย1คู่2คู่3คู่3คู่นะทุกคน แบ่งหนูบ้างเฮ้ย ไปดูดิ โอเคแล้วก็จะยืนอยู่ไกลๆทุกคนนะ อะไรมึง อ้าว ไม่มีผู้สาวเลยมีแต่ผู้ชายเต็มไปหมด ทำไงเราจะเด่นวะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปตรงนี้
ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมนะคะเอิญก็ขอแนะนำเว็บนี้เลยนะคะเว็บ PlayZone นะคะเติมเงินมือถือได้ด้วยนะคะอันดับแรกนะคะเราเข้าสู่ระบบเลยนะคะกดเข้าสู่ระบบ Facebook นะคะเรากดไปที่เติมเงินนะคะ เพื่อเติมเงินเข้ามาในเว็บนะคะ ต่อไปเลือกที่ True Money Wallet นะคะ ตัวแรกเลยนะคะโอเคแล้วก็เติมเข้าไปที่เบอร์นี้นะคะโอนเงิน wallet เข้าไปที่เบอร์นี้เลยนะคะ ที่เข้าไป แล้วก็เอาเลขที่อ้างอิงนะคะ มาเติมใส่ตัวนี้นะคะติ๊กไปเลยโอเคตอนนี้เงินก็เข้ามาแล้วนะคะ100 point นะก็จะสุ่มของรางวัลเลยนะคะโอเคตัวแรกนะคะกดคลิกไปที่ตัวแรกเพื่อสุ่มเพชรนะคะตึ้งนี่สุ่มแล้วนะคะเริ่มสุ่มแล้วนะคะครั้งแรกครั้งละ10 point นะคะเพราะเอินเติมเข้ามา100 point นะได้อะไรโอเคอันนี้ได้1ได้51เครดิตนะคะอันดับต่อไปนะเอินจะสุ่มของรางวัลอีกนะคะ โอเคเลือกไปที่อันสุดท้ายนะคะเพื่อสุ่ม True Money นะบัตร True นะคะตอนนี้ตึ้งตึ้งได้อะไรได้อะไรได้ที่ True Money True Money 500นะทุกคน โอเคนะคะต่อไปเราจะไปเติมเงินมือถือกันนะสำหรับใครที่จะเติมเงินมือถือนะคะตอนนี้ก็คลิกไปที่ค่ายเลือกค่ายไปเลยแล้วก็อันที่2นะคะจะใส่เบอร์โทรใส่เบอร์โทรตัวเองนะคะอันที่3ก็คือราคาไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะเติมได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเติมเกมมือถือนะคะเติมเกมมือถือคลิกเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะคะคลิกเข้าไปแล้วก็ คลิกเข้าไปที่เกม FreeFire นะคะ ตัวนี้นะคะโอเคแล้วก็ใส่ UID เข้าไปนะคะโอเคจากนั้นก็เลือกที่เพชรจำนวนเพชรที่ตัวเองต้องการเติมนะคะแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะคะ
หยับขึ้นไปอีก ไม่มีใครสนใจเราเลยเราแต่งตัวกากเหรอ ฮัลเล่ฮัลเล่ ไม่มีใครมาจีบเลยอ่ะ ผู้ใด แม่นยังจะพิมพ์หยังอีพ่ออีแม่ คาบูกิวะสิ เฮ้ย ฉันต้องการสาวเด้ เดี๋ยวฉันจะได้ผู้ชายเด้นี่ เต้นเต้นเออเต้นเออ ไอคนเดิมนี่หว่า มีแต่ท่าจีบสาวเด้ เฮ้ยมันต้องมีคนมาจีบเราเฮ้ย มีผู้หญิง มาแล้วเหรอ เรานั่งรอเธออยู่ตั้งนานนะ นี่แน่ นี่แน่นี่ เรามีรถด้วย ว้าวมีคนมอบดอกไม้ให้เราด้วย ทุกคนเราน่าจะได้สาวกลับบ้านแล้วแหละ ย่ามีคนมอบดอกไม้เหมือนเรา โอเคทุกคนเราอยู่สักพักแล้วนะคะอยู่ที่นี่สักพักแล้ว ตอนนี้ คนมารุมนะคะผู้หญิง5 คน 6 คนข้างหน้าแล้วก็ผู้ชายอีก1นะคะ ส่วนข้างๆก็ ข้างๆเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคนนะ เฮ้ยมีผู้หญิงมอบดอกไม้จีบเราด้วย แรงบอลเหรอ แรงโก อันนี้อยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วม <laughs> อาหมวยวะสัน เรียกทุกคน ดูว่าจะมีใครตามเรามาหรือเปล่านะทุกคนนะ โอเคเราลองมอบดอกไม้ นั่นไงมีคนทำตาม เอ้ย ดูดิ มีท่าตกใจเปล่า อ้าวไม่มี <laughs> เจ้า เขากำลังมองเราอยู่แน่ๆเลยทุกคน คิดว่าอะไรวะ คิดว่าคนนั้นลานปะวะสั้น เอ้ย เสื้อบอล คนไหนวะ เออเห็นแหละ เสื้อบอลข้างหน้านั่นน่ะ ก็ลั่นอยู่นะวะสัน ให้เราเหรอ อีดอกไล่ตามอะไรนะ นั่นแน่ นั่นแน่ มีใครฟันตามฉันเนี่ย อ้าวผู้หญิงคนนี้เขาไม่ทำตามมาแล้วเหรอ คนล้านไม่ชอบเลยวะสัน เอ้ย อาม่าก็มีช่องแล้วนะคะ พิมพ์เข้าไปว่าอาม่าเองฮับ แบบนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย